เดี๋ยวมาพูดคุยเรื่องของการแก้ปัญหาช้างป่าในพื้นที่จันทบุรีกันนิดนึงนะฮะเพราะดูเหมือนว่าตลอดห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวไม่ค่อยจะสู้ดีเกิดขึ้นโดยเฉพาะชาวบ้านเสียชีวิตสี่คน มาพูดคุยกับพลเรือตรีอุทานคล้ายภูพึ่งนะครับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรีหลังจากลงพื้นที่ไปดูว่าหลังจากนี้การแก้ปัญหาช้างป่าระยะกลางระยะ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวจะต้องแก้ยังไงนะครับตอนนี้ท่านรองไลน์คอมาพูดคุยกันครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านรองครับ
ผู้ดำเนินรายการคุณเสกสรรครับ
ครับท่านรองฮะลงไปที่เขาคิชกูฏดูเรื่องของการแก้ปัญหาช้างป่าที่นั่น เราได้ข้อมูลอะไรบ้างฮะ
ครับผมครับกราบเรียนท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านนะครับผมพลเรือตรีอุทานคล้ายภูพึ่งนะครับ ในนามของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยการนำของ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มนะครับได้มอบหมายให้ผม พลเรือตรีอุทานคล้ายภูพึ่งนะครับในฐานะเป็นรองผู้อำนวยการนะครับได้เข้าไป บูรณาการหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องนะครับทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับรวมทั้งภาคประชาชน ในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องช้างป่านะครับเพื่อให้ ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีความปลอดภัย ทั้งชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ช้างป่าก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของแนวทาง สถานการณ์ในจังหวัดจันทบุรีนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ามี การที่ช้างออกมาทำลายพืชสวนเกษตรกรนะครับนอกจากนั้นยังมีการ ไปทำร้ายประชาชนนะครับมีเสียชีวิตเกิดขึ้นด้วยนะครับหลายครั้งนะครับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับผอ.รมน.จังหวัดจันทบุรีก็ได้ ให้กับผมนะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไป ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการแก้ไขปัญหาช้างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจังหวัดจันทบุรีมีช้างอยู่ประมาณสองร้อยกว่าเชือกนะครับ แล้วก็ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงฤดูการผสมพันธุ์นะครับช้างอาจจะมีการ เดินออกมาจากป่าบ้างนะครับเนื่องจากว่า ในพื้นที่ป่าที่อยู่นั้นอาจจะมีความสมบูรณ์ไม่เพียงพอนะครับ แนวทางในการแก้ไขปัญหาของ จังหวัดจันทบุรีนะครับก็ได้ยึดตามแนว พระราชดำรัสนะครับพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับ บรมนาถบพิตรที่ท่านเคยได้ดำรัสไว้นะครับเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระองค์ท่านได้ดำรัสไว้ว่าช้างป่าเนี่ยควรจะอยู่ในป่า
อืม
แต่ต้องทำให้ป่านั้นน่ะมีอาหารเพียงพอ
อืม
การปฏิบัติ ให้ไปสร้างอาหารในป่านะครับให้เป็นแปลงเล็กๆแล้วก็กระจาย
ครับ
ในหลายพื้นที่นะครับ
อืม
แล้วก็ในกรณีที่มีช้างป่า ออกมาตามชายป่าเนี่ย
อืม
ต้องให้ความปลอดภัยกับเขาไม่ทำร้ายเขา
อืม
นะครับ เนื่องจากว่าทุกคนคงทราบแล้วนะครับว่าช้างเนี่ย
อืม
เป็น สัตว์ ที่มีความสำคัญตั้งแต่ประวัติศาสตร์นะครับ เนื่องจากในอดีตนั้นพระพระมหากษัตริย์
อืม
หลายพระองค์นะครับก็ได้ใช้ ช้างเป็นพระราชพาหนะในการทำศึกสงครามนะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้มีเอกราชอยู่ทุกวันนี้
อืม อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ยังมีพระราชบัญญัติ สำหรับรักษาช้างป่านะครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดก็มีเมื่อพอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือผู้ใดเนี่ยไปทำลายช้างนะครับทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย
อืม อืม
ก็มีโทษนะครับ การไปทำร้ายให้บาดเจ็บก็มีโทษเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ขอเอ่ออาจจะขอความร่วมมือกับประชาชนนะครับ เอ่อเราจะต้องอยู่กับช้างเนี่ย
อืม
ให้ช้างมีความสุข
ครับ
นะครับแล้วเราก็มีความสุข แล้วก็ ประชาชนเนี่ยก็สามารถทำมาหากินได้ เราคงจะต้องเป็นเพื่อนกับช้างอยู่ต่อไปนะครับเพราะช้างเนี่ย
อืม
เป็น สัตว์ป่าคุ้มครองครับที่เราจะต้องดูแลไปครับผม
ครับ ท่านรองฮะขออนุญาตปรับหน้ากล้องลงนิดนึงนั่นนะฮะปรับปรับหน้ากล้องลงนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวให้ท่านรองปรับนิดนึงนะครับ อ่า ได้ไหมครับทีมงานฮะ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคครับอ่ามาต่อท่านรองฮะเมื่อวานที่ลงไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ชุดนาราคีริงจุดสังเกตที่เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลสำหรับช้างที่ออกมานอกป่าจนเกิดเรื่องเกิดราวหลายครั้งในปีนี้เนี่ยอะไรคือจุดสังเกตหลักแล้วก็จะต้องแก้ยังไงฮะ
ครับ ปัญหาหลักที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ เราคงทราบดีนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
อืม
ประชากรของเราก็มีการขยาย
อืม
พื้นที่ทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
พื้นที่ป่าก็มีน้อยลง ก็แน่นอนครับเนื่องจากประชากรเพิ่มขึ้นก็ต้องมีพื้นที่ทำมาหากินเพิ่มขึ้น
อืม อืม
เราก็ไปปลูกผลิตผลทางการเกษตรในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้น
อืม
พื้นที่ป่าก็น้อยลงประกอบกับในพื้นที่ป่านั้นน่ะ มันอาจจะมีอาหารที่ไม่เพียงพอต่อช้าง
อืม
ช้างเนี่ยไม่รู้หรอกครับว่าตรงไหนเป็นป่าสงวนตรงไหนเป็นป่าเสื่อมโทรมตรงไหนเป็น
อืม
พืชสวนไร่นาของชาวบ้านเขาเขาไม่รู้
อืม อืม
เขาก็จะต้องหากินไปทั่วแหละครับ แล้วก็ประกอบกับในช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงฤดูกาลที่เขาผสมพันธุ์ด้วยบางทีบางบางบางเชือกอาจจะ
อืม
มีการตกมันแล้วก็อาจจะ
อืม
เขาเรียกว่าไปหา ผู้ที่จะผสมพันธุ์อะไรเงี้ยก็ก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่เขาเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับเมื่อวานลงไปครับครับท่านรองอ่านเชิญต่อครับ
ครับ หลังจากที่เราทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คงจะต้องมีการ บูรณาการร่วมกันนะครับระหว่าง ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับประชาชนในท้องถิ่นเนี่ย เราจะต้อง อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุขทั้งช้างป่าแล้วก็ประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
ก็ ใน ขั้นตอนการไปพูดคุย ขั้นต้นเนี่ยก็เหมือนกับไปหาข้อมูลนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร และเพื่อที่จะได้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
ครับ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวการแก้ปัญหาท่านรองเมื่อวานลงไปพูดคุยแบ่งการแก้ปัญหาเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับก็ในขั้นต้นเนี่ยผมได้คิดแนวทางการแก้ปัญหาไว้สามระยะนะครับ ก็ระยะที่หนึ่งระยะแรกเนี่ยระยะเร่งด่วน ก็คงจะต้อง มีการแต่งตั้งชุดปฏิบัติการเฝ้าระวัง และขับไล่ช้างป่านะครับ โดยอาจจะต้องใช้อาสาสมัครในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยผม มีความภาคภูมิใจมากกับประชาชนในท้องถิ่นนะครับซึ่งเขา มีการรวมตัวกันในท้องถิ่น เพื่อ ดูแล ทรัพย์สิน ชีวิตและทรัพย์สินให้กับพวกเขาเอง ตลอดจนเขายังอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเนี่ย ที่จะสัญจรไปมาด้วยนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีช้างจะข้ามถนน จำนวนมากเนี่ยเขาก็จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาในขณะเดียวกันก็ได้แจ้งให้กับประชาชนในหมู่บ้านในตำบลเนี่ยให้ได้รับรู้รับทราบว่าช้างจะเข้ามานะ เราจะต้องทำกันอย่างไรประกอบกับเขาก็มีวิธีการในการที่จะผลักดันช้างเนี่ยให้กลับเข้าไปสู่ป่าไม่ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอันนี้เป็นการเร่งด่วนเนี่ยเราคงจะต้องมีการตั้งชุดอาสาสมัครเหล่านี้ขึ้นมาซึ่ง ในขั้นต้นเนี่ยมันเป็นความริเริ่มของ ท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับเขาได้ทำแล้วและเราก็ต้อง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเนี่ยก็คงจะเข้าไปเสริมในตรงนี้นะครับในเรื่องของการสร้างเครือข่าย ให้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ให้เขา มีแนวทางในการปฏิบัติที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็มีคำแนะนำที่ดีให้กับเขานะครับ นอกจากนั้นเราคงจะต้องสนับสนุนนะครับสิ่ง สำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้เราก็ได้มีส่วนหนึ่งที่ไป ส่วนร่วมสนับสนุนเขาเขาคือในเรื่องของการ สนับสนุนอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มที่เขาจะต้องใช้ เมื่อวานนี้ผมทราบมาว่าเขาเข้าไปในพื้นที่เนี่ย เขาอยู่ตั้งแต่ ตอนบ่ายนะครับ จนจนสว่างนะครับเพราะเขาต้องรอช้างจนกระทั่งช้างเนี่ย ไม่สร้างความเสียหายให้กับประชาชน แล้วก็ประชาชนได้รับความปลอดภัยเขาถึงจะได้กลับไปพักผ่อนกัน ครับอันนี้ก็ได้รับข้อมูลมาอย่างนี้ในระยะ กลางเนี่ย ในระยะในระยะเร่งด่วนเนี่ยก็คงจะต้องจัดสร้างแหล่ง แหล่งอาหาร
คล้ายๆโป่งเทียมอย่างนั้นเหรอฮะ
ประมาณนั้นครับใช่ครับ ในในพื้นที่นะครับในพื้นที่ป่าที่เราจะให้ช้างอยู่เนี่ย ถ้าเรามีอาหารให้เขาเพียงพอเนี่ยผมเชื่อเขาคงไม่ออกมานะครับ ถ้าเกิด เราสร้างได้แล้วก็กระจายไปหลายๆจุดพื้นที่เนี่ยในพื้นที่ที่เราต้องการให้เขาอยู่ก็จะเป็นผลดีในการที่จะให้เขาอยู่ในป่าไม่มารบกวนกับประชาชนนะครับ ในส่วนของระยะกลางเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นการสร้าง แนวคูดักช้างนะครับหรือการทำรั้วกั้นช้างอันนี้ก็คงต้องใช้งบประมาณมันอาจจะใช้เวลานาน ก็อาจจะต้องเป็น พื้นที่ไหน ที่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องทำเนื่องจากช้างมีปริมาณเยอะอันนั้นอาจจะต้องทำนะครับอาจจะเต้นเป็น แนวคูดัก ช้างหรือเป็นรั้วกันช้างที่เป็นมาตรฐาน หรือการปลูกต้นไผ่ไผ่หนามนะฮะเพื่อกันช้างไม่ให้ช้างเนี่ยเข้ามา เพื่อไม่ให้มาทำลายพืชสวนไร่นาอันนี้ก็เป็นแนวทางในการดำเนินการต่อไป แล้วก็ในส่วนของระยะยาวเนี่ยก็คงจะต้องปลูกฝังอุดมการณ์ให้กับประชาชนนะครับ ว่าช้างเนี่ยเป็นสิ่ง สำคัญเป็นสัตว์ประวัติศาสตร์ของเรา เราคงจะต้องอยู่กับเขา แล้วก็จะต้องอยู่ให้เขามีความสุขแล้วเราก็มีความสุข ไม่แน่ครับในอนาคตเนี่ยประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศเดียวที่มีช้างอยู่แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางอนุรักษ์นะครับของ กลุ่มอนุรักษ์นิยมในเรื่องของการ สงวนสัตว์ที่หายาก ประเทศไทยอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตต่อไปครับ
ท่านรองฮะคือบางพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่อุทยานนะครับมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่อันนี้อันนี้เราเข้าใจได้แต่ว่าบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รอยต่อของชาวบ้านเนี่ยอันนี้เราจะมีการวางกำลังของเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปร่วมสังเกตการหรือร่วมอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยยังไงบ้างไหมฮะเพราะดูเหมือนว่าถ้าใช้ กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่อุทยานอย่างเดียวเนี่ยคนอาจจะไม่เกรงกลัวอาจจะไม่เชื่อแต่พอทหารเข้าไปยืนประจำจุดเราขอไม่ให้คุณเข้าอะไรเนี้ยมันอาจจะเป็นผลทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งอันนี้อันนี้เราจะมีการประสานหรือว่าพูดคุยกันในระยะยาวเพื่อหาทางแก้ปัญหาไม่ให้มันเกิดขึ้นไหมฮะ
ครับ ในส่วนนี้นะครับในส่วนของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดเนี่ย ของหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็ได้มีแนวทางให้กับหน่วยต่างๆเนี่ยสร้างเครือข่ายภาคประชาชนนะครับในเรื่องของ การแจ้งเตือนภัยรวมทั้ง จัดตั้งชุดผลักดันช้างนะครับซึ่ง ในบาง หมู่บ้านหรือในบางตำบลเนี่ยตอนนี้มี
ครับ ครับท่านรองฮะยังอยู่ไหมครับ
ปัญหานี้ให้กับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับทราบนะครับในฐานะท่านเป็นผู้บริการ
อืม
กองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยได้พิจารณาแนวทางที่จะสร้างเครือข่ายภาคประชาชนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จัดตั้ง
อืม
เอ่อ เอ่อเป็น อาสาสมัครในการที่จะผลักดันช้างเพิ่มมากขึ้น
อืม
พร้อมทั้งสนับสนุนเครื่องมือที่จำเป็นที่เขาต้องการนะครับให้กับเขาได้สามารถช่วยในพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนต่อไปครับ
อืม